ที่ที่ทำผลงานได้ไปถึงจุดนั้นแล้ว แต่โชคร้ายที่ไม่ได้ศึกษาเรื่องของ
อืม เออมันก็น่าแปลกนะ
club licensing
คือไม่มีคนทำงานในด้านนี้เหรอใช่ไหม
การยังไงผมถึงบอกว่าบางทีผมก็ไม่โทษคุณวราวุธหรอก
อืม
ผมโทษพวกที่ปรึกษา
อืม
ถ้าคุณเลี้ยงที่ปรึกษาเอาไว้ หรือบอร์ดของทีมเอาไว้ แล้วไม่ได้มีประโยชน์ไม่ได้แนะนำคุณ
อืม
อยู่เพียงแค่บอกว่าดีครับใช่ครับพี่ ดีครับผมเหมาะสมครับนายเนี่ย คุณไล่ออกแม่งไปเลยครับ คุณไล่ออกแม่งไปเลยครับ พวกนี้เปลืองข้าวสุกคุณท็อปผมบอกได้เลยนะฮะไกลแค่เรื่องแค่นี้คุณท็อปอาจจะมีภารกิจเยอะไง
เออ
ไม่ยอมกระตุกเจ้านายว่าคุณจะทำอะไรอะไร แล้วตอนหลังสุดท้ายให้เจ้านายมาพูดแล้วก็ถูกคนเขาด่าเนี่ย
อืม
เป็นผมผมนะ ผมเป็นนายบรรหารนะ ผมไล่ออกหมดเลยไอ้พวกที่ปรึกษาพวกนี้นะฮะผมบอกได้เลย
อืม
ผมใช้คำว่า เลี้ยงเสียข้าวสุกนะครับ
ต้องบอกว่า
อืม
เอ เอฟ ซี Class ซึ่งถือว่าเป็น Club Licensing ของฤดูกาล
ใช่
สองพันสิบหก เนี่ยชะล่าใจไม่ได้นะคะ deadline สิบห้า
ครับ
มกราคมนี้แล้ว
ถูกต้อง
อืม
เกิดเรื่องนี้ขึ้นเนี่ยมันทำให้ทีมในไทยตื่นตัวขึ้นมาก
ต้องตื่นใช่
อ่า
ค่ะ